รา มาพันโต ข้าวดอยลม
เอากันลาว
และลา ลมวาเว
มาลมวาวดารา มาพันตู ก้าวด้วยลุม เอาลาวและลา ตัน
โอโลกชา ชักชักลาวและบอย แลน แต่ว่ากลางคืนมันมาเป็น
เอาลาว
และกลางวัน
โลกระจักเอ้ยมาโลกระจักใบแลนแต่ว่ากลางคืนมันมาปีน เอาลาวและกลางวัน
ไกลลิง ลามันไกลเสียกับฟัง แมวก็เรียกว่ากองกระชัง
เอาลาว
และเป็น เรียนไกลลิง
แต่ว่าไกลลิงไกลกว้างแมว ก็เรียกว่ากอกระชัง เอาลาวและเป็นเรือน
เพื่อนบ้าน แล้วเขานับนับเป็นปี ตะวันนวลทองห้องสำลี
เอาลาว
และนับเดือน
เพื่อนบ้านเอ๋ยตาเพื่อนบ้านนับปี แต่ดวนทองสำลี เอาลาวและนับเดือน
ก็สีกระชังข้ามาตังเป็นเรือน ได้เป็นแทนที่เม น
เอาลาว
และน้องนา ขอกระชังนี้
ตาก็กระจังเป็นเรือน ได้เป็นแทนที่แม่นอนเอาลา วและน้องนา
รวย ลาและรวยรวย มันช่างหอมมาเต รอด
เอากันลาวและเป็น ตา ลาวเลย มาลาวเลยรวยรวย มันจังหอมมาเตรอด เอาลาวและเป็น ทา
มโนม รถลาวและครูคงคาตวะทรงกลี
ลาว
และไร ไร โอมรอดี
มรมรถโรกาแต่ตรงกลิ่นพอ กูมา เอาลา